ขอสวัสดีคุณทุกเออก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะตอนเล่นเกม Red Pool นั่นเองฮะพวก็มกแบรายการจิงไม่อยากโตเนี่ยเฮ้ยวูบี้ time to wake up อันตก rise n d s h i e star wake up I guess he's not waking up curious Looks like we're flying solo boys. It's as if the next section was designed with that in mind. Wow. Oh, me the Sure is impressive, right? You can see here, yeah, all Oh, I ha Mr. Sinister. Here comes, miss. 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 comes, miss. Miss. comes miss. the Blackies. Guess they saw our blackbirds landing wasn't exactly so Oh, okay. The hell was that? No, oh, oh. Seriously, what is that shaking? What was I saying? Two extra slices for just 9.99. It's getting closer. รู้สึกเล่นเล่นขึ้นกว่าเดิมนิดนะึงไหมหรือเปล่าอาจจะคิดเองก็ได้คันซีคันซีไปล้นไอ็กซโทษโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแม่ยังไงอย่าลองแก้ดนผูกม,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 มือมันตันลืมใช้เลยเอาละโอ้ยมวยม,ม,มือมือ ทตัวนี้ก right? ็ยักถ้ามากล่องลงเนี่ยกล้องมันแพงโอ้ยโอ้ยมีสแกนอยู่แอซื้อมาแอซื้อมาพอดีเผอเล่นก่อนนะปรากฏว่ามมันไม่เผอเล่นก่อนคือเล่นเล่นน้ำาละแต่ปรากฏว่า ไฟเต็มอือเลยต้องดีนะที่จะสามารถกลับมาเล่นดันเดิมใหม่ได้เฮ้ยตัดคอเอ้ยเป็นแล้วมีคอมโบสีไหมไปเล่นฮับเวลาแล้ว,ลวปัดสเปซอืม u c ีอ๋ออ่าใช่ด้วย แค่อยู่ที่ทอเี FPS ตกหนักมากตรงนี้ถ้าถ้าไหวก็คงต้องเล่นคลิปไปนะถ้าไม่ไหวก็คงต้องเล่นคลิปทำให้ทำได้แล้วกันนี่หนวอเไรเร็วกว่านี้กันปันนี้ก่อนเฮ้ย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 เหนียวเหนีมวเนีเย Yeah. Cut the cord. Missing. Wait, too near. How do I I was just resting my arm. Fine. Yay! You did something right for it. But is it big enough? ไหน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 อีกเดี๋ยวพึ่งแล้วกันเอาปูนี้ก่อนโนอกนี้ด้วยอู้สะใจยับไม่หมดอีกไม่ใช่อืมโอ้ยหมดจังไม่มีเรดาร์บอกเนี่ยเป็มทูนี่เฉยจริงเฉย

I've time traveled from the future. I'll give you a dire warning about it. I'll give you 10 seconds. boring us with his dire warning from the future crap. Sinister has knocked out the X Men by broadcasting. We may want to pay attention. This could explain a critical plot point. The survival of Earth entirely depends on. Which all hinges on you, Wade. Now, here's the critical part. It's so boring. <laughs> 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 make it stop. <laughs> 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 Look at me. Yeah. Yeah. <laughs> damn it Wade! Hey, <laughs> <laughs> เขาเอานีก่อนเขาปอดเขคคันอ um. ุ้ยจะันแรงไปเหมือนกันเหมือนเหอนโค้ชคันจะโค้งคันจะพึ่งโค้ชคันไม่นมามาแล้วะูเลยโอ้ยโอ้ย โอยูย hey, like uh, ู่อ่ะเว้โอ้ยเว่อยู่ตูมสะใจไว้ยโคคันไปไายเฮ้ยหลบกทำไมแล้วเฮ้ยโคจิตตายพร้อมแม่งเลยอ้าวโดนด้วยเอาละทำไรต่อเฮ้ย Open I of these window look the same. I suppose they're related. I know, I know, I know. They're going to be shy of few places next Christmas. i Yeah, i be of I'm so กระเด็นกระเด็นอุ้ยอะไรอ่ะแค้นบออุ้ยเตยนเตนเงียบตุ๊กแค้นบอสองตัวเลยอ่ะเตยนนี่ยอุ้ยสองตัวไม่รู้ไหววะเนี่ย หนามติดติดเลย<อ>ม่เป็นไรเอา้ามีโกคันโกคันโกคันอีกโอ้แหมน่าเสียดายจังนะครับที่ต้องตัดจัดเพลงเขานี่นะฮะถ้าใครชอบต้องเชิญกดไลค์กดสมัครไปนะครับชอบมากกดสมัครไปเลยเพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อไปง่ายๆถ้าไม่ชอบกดติ้วไลค์ไปได้เลยนะฮะพร้อมติ้วพร้อมชมก็ได้นะฮะ ถ้าเป็นข้อตีผมจะเอามาตัดแปลปนคลิปต่อไปนะจะามาแก้ไขแต่ติดีๆก็ได้ไม่ต้องกดไม่ต้องด่ดากันนะก็ถ้าชอบมากก็ช่วยกดกดแชร์เพื่อนดูด้วยจะขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับบ๊ายบาย